เอา เอาเอา เบาๆพี่เอียวเบาๆเบา เจ็บอยู่บ่พี่พงษ์
ตอนนี้บรรยากาศฝนตกนะครับ ก็โอ้ดีทางดีมากทางดีมาก ก็ต้องพึ่งพาหมอนะครับให้หมอเป็นคนถ่ายให้เพราะว่า กล้องผมมันทนน้ำไม่ได้เหมือนของหมอนะ อ้าวมาแล้วน้องปิงไปเป็นสตันแมนให้พ่อตีนะ
โอ้พ่อตีเห็นแบบเชียวๆเชียว
ยังยับยั้งชั่งใจอยู่
พี่เหี่ยวครับพี่เหี่ยว ออกซ้ายก็ได้นี่
ลองออกซ้ายดูเดียว
พี่เหี่ยวนั่งพี่เหี่ยวนั่งไปข้างหน้าอีก อยู่ข้างหน้าเยอะๆ ทับขาทับขา ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เอาเลย โอ้โห โอ้ มันมวนมองนี่เลย โอ้โหพ่อเตี๋ย ปล่อยไปปล่อยไป
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้พี่
เฮ้ยถอยหลังขึ้นเลยถอยหลังขึ้นเลย
บ่ปันเด้อไปก่อนแล้ว มาคุณหมอ มาหมอมานี่หมอมาถ่ายให้
มือใหญ่มือใหญ่
โอ้
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอ้ เต็มจอ โอ้ เต็มเต็ม เต็มเต็ม มันก็เปิดลายใหม่ไปเรื่อยแท้ล่ะ โอ้ย เอาต่อไปหมอต่อไปหมอนะครับหมอ
มือใหญ่มือใหญ่ ครับผมขี่ไล่ขี่มันขี่มาได้ครับ
คือเว้ย
ต่อ หมอ ถอยดิ เอาครับว่าแบบเลื่อน
เดี๋ยวถอยมาก่อนถอยมาก่อนหมอต้องขึ้นนี่หมอต้องขึ้นนี่ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนจะหน่อยจะหน่อยจะหน่อยเอาเร่งมาที่เร่งเร่งเร่ง
เลียกเลียกเลียก เรียบร้อย โอ้ยบรรยากาศดีนะครับถนนเละเป็นใจ โอ้ยมันไม่เหนื่อยกับขับรถดอกมันเหนื่อยหัวเราะนี่ โอ้ยเนาะ
ปั่นไปปั่นไปปั่นไปแห้งปั่นลึกๆปั่นแห้งปั่นไปเลย
เย้ โอ้ย โอ้นอนอังไปเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้เนี่ย เอาละครับแอดมินเพจของเรา ไปแล้วโอ้โห ง่ายมันปอกกล้วยเข้าปากเลย เอาละครับคันต่อไปคันต่อไป
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยเรียกไปเรียกไป
เอาโอ้
ไปเลยเรียกรถเปิดเบรกเปิดเบรก
เอ้ยเอ้ย น้ำเด้อน้ำเด้อพี่พงษ์นั่น แผนกซ้ำแผนกซ้ำ คู่ฝึกแบบโหดไหมโอ้ยคู่ฝึก เอ้ย
วิชาป่าแบบโหด
เออ
ธรรมดามันหัวขึ้นได้นี่
เออเหรอ
เทียบไหลเทียบไหลไป
ได้ไหน มาแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย โอ้ย มันลึกนะครับอันลึกว่าไปไหนทางลื่นอีกต่างหาก เปลี่ยนลายเปลี่ยนลาย ติดบังโซ่พี่เดี๋ยว ติดต่อแล้วพี่ต่อคำต่อแล้ว เอ รอแล้วสบายแล้วครับคันสุดท้ายของเรา ไปเลย อ๋อ แบรนด์เสื้อนะครับแบรนด์เสื้อโซเจงพอนะ
โจเจงครับผม
โซเจง
โซเบิร์ด